การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อเพื่อนฉันพูดไม่ค่อยชัด สำหรับแนวที่ up level ขึ้นไป ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส ตามไปรับชมได้ที่ช่อง Lovely Sakura Grow Up ค่ะ นาดา นี่อองตองจ้ะ เขาเป็นหลานของญาติห่างๆครูเอง เพิ่งลงมาจากดอยมาเรียนที่นี่ อาโผ อตอ สวัสดี สวัสดี เฮ้ย มันไม่ดีหรอกนะ มันเป็นขยะ <laughs> ก็แบบนี้ละจ้ะนาดา ครูถึงอยากฝากฝังเขากับเธอ เธอก็เป็นหัวหน้าห้อง ค่ะ หนูจะพยายามแล้วกันนะคะ อองตอง ว่าแต่อาหารการกินที่เนี่ย นายจะถูกปากหรือเปล่า กีได้โหช่อคาโตมะไซกัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินได้ แล้วอะไรนะ คาโตมะไซกวย ชื่อฟังดูอย่างกับอาหารญี่ปุ่น อ๋อ ข้าวต้มมัด ไส้กล้วย ใช่แล้ว ใช่แล้ว นายมีปัญหาตรงพวกคำควบกล้ำสินะ ฉันจะพยายามเป็นวุ้นแปลภาษาก็แล้วกัน
เฮ้ย เมื่อกี้เอ็งฟังเขาออกนะ ชื่ออะไรนะ ออ
เพื่อนชื่ออองตองจ้า พยายามฟังเขาให้ออกหน่อยแล้วกันนะ
เจ้าหมอนี่ ทั้งเทอมนี้จะรอดไหมเนี่ย
ป่ะพวกเราพักเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน
ขอบคุณนะอองตองที่นายยกข้าวมาให้ฉันน่ะ ยังดีที่นายสั่งเมนูได้ถูก มาเปลา นาดา ว่าแต่มาเคยา ฮะ อะไรนะ ไอ้ไม่เป็นไรนาดาเนี่ยฉันฟังออก แต่ว่าไอ้เค มันคืออะไรอ่ะ
ฉันแปลให้ ฉันมี skill เพราะน้องฉันมันก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันถามว่าเค็มหรือยัง
อ๋อ ขอบคุณนะ บันเทิง นายนี่เวลขึ้นแล้วมั้งเนี่ย ไว้โผจะเอาแครอทมาฝาก บ้านนายมีเยอะสินะ เป็นไง ฉันพอฟังออกละ ใช่แล้วโผอยากให้เธอแค่แล อะไรของเขาวะ ไม่ได้ไม่ได้นาดา เธอต้องฝึก skill นี้ให้ได้ ทุกคนสุดสัปดาห์เนี้ยเราต้องไปทัศนศึกษากันได้ข่าวว่าอาจารย์เขาจะพาไปนาเกลือนะ เตรียมตัวกันให้ดีแล้วกันนะเหมือนว่าจะต้องออกแต่เช้ามืดเลย
อ่ะทุกคน เดี๋ยวครูเนี่ยจะให้พวกเธอลงไปที่นาเกลือ แล้วก็ไปถ่ายรูปเก็บข้อมูลมานะ
จะเดินไปตรงไหนดีอะพวกเราตรงกลางเลยดีไหม
อย่ามัวแต่คุยกัน ปรึกษากันได้แล้วก็ไป เดี๋ยวเสียเวลา
ค่ะ
ให้ตายสิ ง่วงด้วย หิวด้วย
นี่นากีขายา
อะไรนะ อองตอง กินเข่า ฉันไม่กินหรอก
<laughs> เฮ้ยไอ้ไฟไม่ใช่แบบนั้นเว้ยไอเนี่ยมันหมายถึงว่า เอ็งอะกินข้าวหรือยัง
ยอดไปเลยอ่ะบันเทิงนี่นายอัพเวลตัวเองอีกแล้วเนี่ยนายฟังเขาออกหมดเลยเหรอ
นาดาแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บถ้าเทียบกับน้องฉันที่บ้าน
บันเทิง เธอเก่งเรื่องการใช้มุมกล้อง มาช่วยครูนิดนึง
บันเทิงคุณครูวิชัยเขาเรียกนายน่ะ
ได้เลยครับคุณครูเดี๋ยวผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ
ปกติตอนเช้าอ่ะ ฉันก็ดื่มกาแฟตามพ่ออ่ะ ไม่ได้กินข้าวหรอก เอาแล้วอองตอง ฉันหันหน้าไปหน่อยเดียว นายทำอะไรของนายวะนั่นน่ะ
ขอกาเข้ามาโต้กาแฟ
อ๋ออ๋อเออ ขอบใจขอบใจ แล้วมันกาแฟอะไรวะเนี่ย คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ หรือว่าอเมริกาโน่
กาแฟนากาลาโต้
เฮ้ยนี่นี่ทุกคน เราจะได้ดื่มกาแฟจากบนดอยเว้ย ชื่ออลังการงานสร้างมาก เฮ้ยจริง เมื่อกี้ไอ้อองตอง มันบอกว่ากาแฟนากาลาโต้
เอ๋เดี๋ยวก่อนนะมันมีกาแฟชื่อแบบนั้นบนโลกใบนี้ด้วยเหรอในเพลงหญิงลียังไม่มีเลย อองตองสรุปว่าไอ้นี่น่ะ รอแป๊ะ กาแฟนากาลาโต้ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง เฮ้ย มาเป็นเพลงเลยฉัน เพื่อนทุกคนฟังฉันก่อนนะ มันไม่มีหรอกกาแฟชื่อแบบนี้ มันมีแต่พวกอาราบิก้า
นี่ นาดา อย่ามาดับฝันพวกเราสิ ถ้าเจ้าตัวเขาบอกว่ามี มันก็ต้องมี
อ้าว นี่ พวกนายจะไม่ถ่ายรูปไม่เก็บข้อมูลกันเลยใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างอะนะ เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว กาแฟที่ไอ้อองตองว่า มันมีซะที่ไหนเล่าที่มันพูดน่ะ มันหมายความว่า น้ำกำลังต้ม
อะไรนะบันเทิง น้ำกำลังต้ม
ก็เออดิ เอ็งก็รู้นี่ว่าเขาลิ้นไก่สั้น เขาพูดควบกล้ำไม่ได้
ใช่ใช่นากาลาโต้ยังไม่เดือเลย โอเค ยอมละ บันเทิง ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีนายเนี่ย พวกเราก็คงงงกันไปอีกนานแสนนานเลย และนี่ก็คือเพื่อนใหม่ของฉันค่ะ ที่ทำให้ฉันคงจะต้องรับบทวุ้นแปลภาษาให้ได้ซะแล้ว เฮฮาผ่อนคลายกันไปนะคะ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ย ก็มาจากเนื้อเพลงในสมัยเด็กของพี่นั่นเอง ถ้าเรื่องนี้โดนใจและถูกใจช่วยกันดันให้พี่แตงกวาด้วยการกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปต้อง Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย